สามสองหนึ่ง
ภายในเร็วๆนี้มามึงไอ้ยกูรอละอย่างวันนี้เมลอนแตงโมของเรา ไหนวะ
แคปกู
ยังไม่รีเลย
ยังยังยัง
กระพริบสิกระพริบสิลูก กระพริบเร็วเข้า พร้อมขายแล้ว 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 เร็วเข้า
กูถามจริงแอฟ ขาดใจแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> รอ รอรอรอเซิร์ฟคำนวณคำนวณราคาใหม่แป๊บ <laughs> อืม
เร็วดี
เฮ้ย reset ยอดขายยอดซื้อเรียบร้อยละ
เดี๋ยวเหรอ
ไม่ไม่ reset แค่ยอดซื้อกับยอดขายราคายังไม่รี ยัง โอ้โหเมลอนกองละเก้าบาท ถามจริง รีเลยสิลูก
ไม่ยังเนี่ย
รู้สึกเมลอนนี่กองละสองร้อยมั้งไม่ก็สี่ร้อย สักอย่าง ไหนกองละห้าสิบก็คุ้มทุนละ เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลาปลูกแค่วิ่งเก็บอย่างเดียว เฮ้ยรีแล้ว กองละสี่ร้อยเฮียโอ้โหกดขายแทบไม่ออกไอ้เฮียเซิร์ฟแหลกจัด
กูไม่รู้กูไม่รู้กูใส่เต็มกูใส่นัวแข่งกัดกู
โอ้โหเหลือสามร้อยกูถามจริง
แข่งกัดกูละสองร้อยแล้วแหละ ใส่นัวใส่นัว
โอ้โหไอ้เฮียเหลือสามร้อยแล้วโอ้โหเซิร์ฟแหลกเลยคือแบบ
แหลกจริงแหลกจริงแหลกจริง กูกำ
โอ้ my god กู โอ้ยเดี๋ยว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 กูกลับไปเอาเพิ่มก่อนไอ้เหี้ย ที พี เอส เหลือแปดเหลือเจ็ดกูถามจริง
แหลกจริงแหลกจริงแหลกจริง
เซิร์ฟแบบไม่ไหวแล้วขายกันเยอะเกิน
เนี่ยเซิร์ฟบินเลยครับ
<laughs> กูเอากลับบ้านแทบไม่ได้โอ้โห
<laughs> ค้างอะกูบอกเลย อ้าวโหถูก
ทำใจเพื่อนโอ้โห โลกโลก spawn นี่คือแบบ เอ ฟ พี เอสล่วงจัดจ้าด
แหลกอะ
ที พี เอส ดิพูดผิด ที พี เอส ล่วงจัดจ้าด เหลือสองร้อยแล้วโอ้โหกดขายแทบไม่ออก ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยเร็วๆสิลูกใจจะขาดอยู่เลย
ไม่ร้อย โอ้
โอ้ย
เหลือกล่องละร้อยห้าสิบอะ
โอ้ยของข้าพเจ้ายังได้อยู่กองละสองร้อยไม่ได้จุดคุ้มทุนอยู่ที่กองละห้าสิบ
กล่องร้อยห้าสิบ
ใช่ โอ้โหย
ตอนนี้กล่องละร้อยอะ
โอ้โหได้มาสามหมื่นเก้าแล้วยัดเข้วันนี้จอนรวยวะ แต่ตอนเนี้ยจอนกลับบ้านไปเอาไม่ได้จอนกลับบ้านไปเอา
กูได้มันหนึ่งหมื่นเองถูก
เออวัตถุดิบมาขายบ่ได้ จอนแหลก จอนจะระเบิด
ได้กล่องละหมื่นเอง เอ้ยตอนนี้ได้แค่หนึ่งหมื่นเอง ตอนนี้อะไรราคายังดีอยู่
ฟักทองกับไอ้นั้นอะเอ๊ะใครบินมาบ้านกูอ๋อแฟนทอม
แต่คนมันก็ขายเยอะจริง
เดี๋ยว แฟนทอมอย่าเพิ่งเสือกไอเวน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกลับไปที่เดิมเดี๋ยวแฟนทอมอย่าบินมาชนกูนะ อย่านะอย่าเฮ้ยเฮียน่ากลัวยิ่งไปเลย
เออตู่มีคำสั่งแบ็กนี่หว่ากูไม่มี
เออเริ่มลื่นขึ้นแล้วสงสัยคนเริ่มออกไปที่อื่นแล้วนี่ใครเลยใครเลยใครเลย เอนเดอร์ โอ้ยกดปุ่มมั่วไปหมดแล้วหล่นโลก
หมดจริง
เฮ้ยเริ่มขายได้ลื่นขึ้นละหลายคนเริ่มแบบอันนั้นละ เริ่มทยอยออก หรือเปล่า ที พี เอส ยังสิบอยู่เลยแต่ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้อะ
เริ่มไปเก็บของ ได้หมื่นห้า
<laughs> กลับมาแหลกอีกละกลับมาแหลกละสงสัยช่วงคนกลับไปเอานั้นแน่เลยกลับไปเอาวัตถุดิบ กลับไปเอาผลผลิตมาขาย
กูบอกเลยกระจุยกระจาย แอปเปิลแครอทมึงอย่าไปคาดหวังนะสัสร่วง
จริง เออ ตอนเนี้ยเอากับฟักทองไอเอาอันนี้อยู่ หวังกับแตงโมอยู่รู้สึกแตงโมนี่ขายได้ดีมาก กล่องละร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ้ยยังได้อยู่
กูแคคตัสเนี่ย
เดี๋ยวลงเหลือกล่องละร้อยก็ไปขายอย่างอื่นบ้างดีกว่าอย่างราคาบีทรูทตอนนี้มันเท่าไหร่เนาะ
กูขายแคคตัสยังได้อยู่มั้ง
โอ
แต่ตอน้ที่กูขายรอบล่าสุดมันกองละร้อยแล้ว
ย บีทรูทบีทรูท
เออกองละร้อยแล้ว
บีทรูทเหลือกองละร้อยยี่สิบห้า งั้นกูขายนั่นต่อเหมือนเดิมแล้วกันขายต่อเอ้ยขายฟักทองต่อเอ้ยไม่ใช่ฟักทองแตงโม ฟักทองก็น่าจะร่วงเหมือนกันแหละ
เป็นกองละหกสิบแปดแล้วตัว
โอ้โห เร็วมาก โอเคแตงโมน่าจะหมดแล้ว อ่ะแตงโมหมดบ้านละ
แตงโมแตงโมเท่าไหร่
<laughs> แล้วหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวขายล็อตสุดท้ายละอันนี้ ชื่อแตงโมประมาณห้าห้าลังมั้ง เหลือกองละเก้าสิบแปดละ ชึบชึบชึบ
แคคตัสก็ยังเหลืออีกหลายกองเลยตัว กูขายขายให้มันหมดไม่ใช่ลก
<laughs> รอบที่แล้วก็ขายไปหมดรอบที่แล้วขายเหลือลังหนึ่งเต็มๆเลย มันต่ำกว่าจุดคุ้มทุนแล้วไงกูเลยบอกให้ปั๊บหยุด
ตอนนี้กูจะขายหมดเลยมันรกรกมากอ่ะ
เกอุ้ยประมาณห้าลังมั้งได้มาหกหมื่นเจ็ดร้อย เงินในเงินในกระเป๋าศูนย์บาทนะ
อืม หกหมื่นเลยนะ
เดี๋ยวไปขายอย่างอื่นบ้างดีกว่าเดี๋ยว นี่นี่นี่ไอ้นี้ยังขายได้อยู่บีทรูทยังกองละหนึ่งร้อยอยู่จุดคุ้มทุนบีทรูทอยู่ที่กองละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย เพราะว่าบีทรูทมันต้องวิ่งปลูกแล้วก็วิ่งเก็บ เสียแรงเยอะกว่า เชี่ยแฟนทอมนี้วิ่งก็บินจังเลยเดี๋ยวขอวิ่งไปนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะบินชนกูตอนกำลังวาร์ป
แคคตัสกู แคคตัสแคคตัสเลื่อนเหมือนกองละสี่สิบแปดเลย
<laughs> Oh my god เออบีทรูทหนูอยู่ไหนวะเนี่ย ในบีทรูทนี่เตรียมมาเยอะมากเลยนะ เยอะกว่าไอ้ฟักทองอีกเยอะกว่าแตงโมอีก
ได้แค่มาสองหมื่นหนึ่ง
จึ๊บ
กล่องมึงดีอ่ะมีคำสั่ง back คำสั่ง back มึงต้องนี้แล้วปะต้องรอเวลาปะ
รอเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ห้าวิเหมือนกัน แต่ก่อนโอ้แต่ก่อนแม่งมันไม่มีคำสั่งไหนต้องรอหรอก คิดถึงสมัยก่อนจังเลย ฮึบ
แตงโมกูก็หมดแล้วเหมือนกันแต่แคคตัสกูเต็มบ้าน
ชึบ ชึบ
ไอ้เหี้ยไปเข้า
โอ้ยกู <laughs> คำสั่งกูรวมไปหมดแล้วเมื่อกี้
ไปดูอ้อย
หกหมื่นเจ็ดแล้วโอ้ยขอสักแปดหมื่นไหมวันนี้
ไปดูอ้อย
นายจอนชาวไร่จอนกิจเกมจะได้มีกำลังใจในการเล่น Minecraft ต่อไป
อ้อยราคาร่วงมาเท่าไหร่สี่สิบห้า
เงียบ X Shop
เริ่มไม่ได้เริ่มไม่ค่อยได้ตังค์ละ
บีทรูทโอ้ราคา
แคคตัสกูกองละสี่สิบสอง
ถึงจุดคุ้มทุนแล้วนี่ขายล็อตสุดท้ายแล้วของบีทรูท ขายได้นิดเดียวเองบีทรูทเก็บมาตั้งเยอะ
เฮ้ยแครอทแครอทยังดีอยู่ตูร้อยร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทในแครอท
ใช่ใช่แครอทแครอทฟักทองอะไรพวกนี้ยังดีอยู่
เอ้ยแครอทร้อยสิบเจ็ด มันฝรั่งล่ะมันฝรั่งเก้าสิบสี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ข้าวสามสิบแปดโอ้ my god
ข้าวไอ้กูเห็นคนถือบล็อกข้าวมาด้วยนะ มันเอามาแตก
<laughs> บอก เก็บไว้แตกเออใช่ใช่ กลับไปเอาแครอทดีกว่า
แต่ข้าว แต่ข้าวหมอไม่คุ้ม เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าข้าวปลูกได้น้อยด้วย
ใช่ใช่
ไม่แต่มันมีพวกบ้านที่มันทำ quest อะไรเนี่ย
เออเนาะ
มันอาจจะคุ้มหน่อยก็ได้
ไหนว่ากูเอาแครอทไปไว้ไหนนี่แครอท โอ้เอาแครอทมาฝาก วับไปวับมาวับไปวับมาเจ็ดหมื่นละเอ้ย ถึงแสนไหมวะเฮ้ยน่าจะถึงแสนนะถ้ากูเอาทั้งคลังกูไปขายที่เก็บมาตั้งหนึ่งสัปดาห์เนี่ยลองดูแล้วกันเอาแบบให้ต่ำกว่าจุดคุ้มทุนแม่งเลย ถึงแสนได้นี่จะหลับฝันดี
ขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างที่มี
อืม เก็บมาตั้งนานโหเล่นมาทุกวัน จืบ
เพิ่งได้สองหมื่นกว่าเอง
โอ้โหเก้าสิบหกละต่ำกว่าจุดคุ้มทุนแล้วแต่ไม่เป็นไรแครอทกับมันฝรั่งนี่คือเก็บหนึ่งทีแม่งได้เยอะมาก
เดี๋ยวจริง
ใช่เพราะฉะนั้นขายไปเลย เอาสัก
มันเก้าสิบเจ็ดเพราะกูเมื่อกี้เนี่ยตัว
<laughs>
โอ้ย
เอาสักแบบไม่ต่ำไม่ต่ำกว่ากองละสามสิบแล้วกันไอ้นี่ พวกแครอทกับมันฝรั่ง
โอ้โหมันฝรั่งหมดบ้านเลย โอ้โห
ชื่อ
มันฝรั่งหมดบ้านเลยตัว
<laughs> ไม่มีใครเก็บไง
หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวขายผิดอัน โอ้โหกดกดทีค้างทีโถ่เอ้ย
คนเริ่มหายแล้ว
ไปรีบๆออกไปฉันจะได้ขายของอย่างสบายใจ <laughs> อี เอ๊ะ แบ็กสิลูกเออกลับไปที่เดิม วิรวย
จะสามหมื่นแล้ว อ่าตัวดี
อ้าวสวัสดีครับ
เออ
ไหนเอ่ยอ๋อยืนอยู่นู่น
ของหมดแล้วไม่มีอะไรให้ขายแล้ว
<laughs>
เออตูฝากฝากซ่อมให้หน่อยดิไอ้ shulker box สีแดงขวาน
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้
ของกูมันของกูมันซ่อมไม่ได้ละ
ข้าขอทำธุรกิจจรชาวไร่สักครู่เฮ้ยเก้าหมื่นแล้วเว้ย
โอเคโอเค
งี้มึงเอาของในคลังกูเข้าไปช่วยขายไหม
<laughs> เอามา
ส่วนเงินที่ได้ก็มึงเอาไปเลยกูคุ้มทุนละ เดี๋ยวกู พี เอส at พี วาย เอสให้
มึงจะเอาอะไรไปขาย
ตอนนี้กำลังขายแครอทอยู่ยูนก็เอามันฝรั่งไปขายก็ได้
หรือ หรือว่าจะโละโละของให้หมดเลยวะ
แล้วแต่เลยแอดเข้าโบเทคแล้วอยากทำอะไรก็ทำ
โอเคโอเค
ชื่อว่าตอนนี้ค่าคุ้มทุนแล้วยังไงล่ะ ขายต่ำกว่าราคาต้นทุนเลยก็ได้
ว่าจะโละของ ไอ้เหี้ยฝนตก
นี่ค่าตั้งเป้าไว้
เออ
เหลือกองละสามสิบ นี่ตอนนี้มันกองละเจ็ดสิบขายรัวๆครับ อาจจะทะลุแสนเลยเนี่ย
อ้อยนี่กองละสามสิบก็ยังได้อยู่เลยได้ถึงกองละยี่สิบ
อ้อยอ้อยเก็บได้ง่ายได้เยอะด้วย
ถึงสามหมื่นแล้ว
เช็คก่อนมีอะไรยังพอขายได้บ้างฟักทองดิเหลือกองละห้าสิบละ โอ้โหเมลอนก็ห้าสิบสี่
ฟักทองเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่ฟักทองชื่ออะไรวะ
มันฝรั่งอ่ะ
เออเออ
มันฝรั่งกองละเท่าไหร่วะเจ็ดสิบมั้ง ดูให้ โอ้กดไม่ขึ้นเออกองละเจ็ดสิบจุดเจ็ดศูนย์ แครอทกูเหลือหกสิบเจ็ดแล้ว อึบ ชึบชึบ เฮ้ยจะหนึ่งแสนแล้ว <laughs> เฮ้ย
เอาเรื่องคือ
นี่แหละอาชีพเกษตรกรอาชีพจรชาวไร่ยีเขียงเพี้ยนอาชีพจรชาวไร่รวยแค่วันนี้วันเดียวฮะวันอื่นจน นี่
ไอ้คนเขาไม่สู้แล้วตัวคนเขาไม่สู้ราคาเลย
อ๋อ
เงียบเงียบแล้วคนไม่
ปกติปกติกูก็ไม่สู้นะแต่รอบนี้ยอมขาดทุนเว้ย
คนไม่สู้ราคา
นี่แย่งมันฝรั่งไปขายแม่งเลย ไหนวะมันฝรั่งนี่เอาไปขายบ้างแล้วเหรอไม่เห็นรถสักกล่อง
เอาไปขาย หมดไปแล้ว
อ๋อ
มัน
กูแย่งขายแม่งเลยเฮีย
ทำไม
วันนี้ <laughs> กูต้องได้กูต้องการอีกหนึ่งพันแค่นั้นพอใจละ
ก็ได้อยู่หนึ่งพัน
ที่เหลือ ที่เหลือถ้าคลังกูยกให้มึงเลย เออว่ะกูลืมเหลือ
โจมึงไม่กด
กูลืมเหลือแครอทได้ปลูกคืนนี่หว่าไม่เป็นไรค่อยซื้อเพิ่มก็ได้
มีมีอยู่มีอยู่มีอยู่ ไม่เป็นไรตู่มึงค่อยซื้อใหม่ก็ได้
เออเนาะ
นี่ขนาดตอนนี้ตกไปเท่าไหร่วะหกสิบ
เย้ หนึ่งแสนแล้วเว้ย โอ้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยแปดสิบห้าบาท นายจอห์นชาวไร่นายทำดีมาก แต่ว่าชิบหายละ นายต้องแบ่งเงินมาสามหมื่นเพื่ออัปเกรดธนาคาร เพราะว่า ธนาคารแม่งเก็บได้แค่หนึ่งแสนนะฮะ ธนาคารเวลหนึ่ง
ธนาคารกากมากเติมนี้
ใช่ เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ผมต้องยอมเสียแล้วนะครับ
ไอ้ต้องขาย
ไม่งั้นเงินตกนะฮะ ถ้าไม่ยอมอัพ เพราะว่าในธนาคารตอนนี้มีอยู่สองหมื่นหนึ่ง ผมคงไม่อยากถือเงินหมื่นไว้ในตัวแน่ๆ ตายบ่อยด้วย เสียสามหมื่นอัพเป็นพันสอง
<laughs>
เก็บได้เพิ่มขึ้นเป็นสามแสนอัพไปเลย เฮ้ย เท่ากับว่าวันนี้ผม เอ้ยรวย อ่า แบงค์ deposit
อะไรวะเซิร์ฟเวอร์ประกาศอะไร
เจ็ดหนึ่งสามแปดห้า
ทำการลบ monster
แล้วก็แบงค์อีกรอบ นี่ เฮ้ย กูมีตังค์เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ายัดเข้ตองเก้าเก้าสี่ตัว
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
นี่หาอะไรไปขายเพิ่มอีกสักให้ได้แปดพันดีกว่า
ตอนนี้กูเอากูขายของมือได้เจ็ดพันแล้วตัว <laughs> ของกูกูขายได้สามหมื่นตอนนี้แม่งคงขึ้นมาเจ็ดพันแล้ว
<laughs> ขายไปเลย <laughs>
เฮียแล้วยังไม่หมดอีกนะยังเหลือโคตรเยอะ
นี่ รวย เนี่ยเหลือข้าวเหลืออะไรเต็มเลยเนี่ย เนี่ยไอ sugar cane นี่ก็เหลือเต็มเอาไปขายซะ บีทรูทก็ด้วยเนี่ยบีทรูท
ของความ
บีทรูทเหลือกองละเท่าไหร่มันต่ำกว่าร้อยแล้วกองละเจ็ดสิบกว่ามั้ง
อืม
เอาไปขายซะ ตามสบายเลย ฉันพอใจแล้ววันนี้
ได้แสนเลย
เฮ้ยแต่ฝันดี